สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูอ่าดูดวงลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม และผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสี่ ตุลาถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะ ใครที่ตรงกับ ลัคนาราศีวันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูกันดีกว่าคนอ่ะ ลัคนาราศีพิจิก ในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง สิบไม้เท้า บางครั้งถ้าเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไป คุณต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ อย่าหักโหมงานหนักจนเกินไป เพราะถ้าสุขภาพคุณมันไม่ดีขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีใครที่จะมาช่วยคุณได้ไง สุขภาพนี่เป็นอะไรที่หาซื้อไม่ได้ ใครก็ช่วยใครไม่ได้นะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ รู้แหละว่าภาระรับผิดชอบมันเยอะ รู้แหละว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว หัวหน้าองค์กร รู้ว่าคุณถูกอัดงานจากที่ทำงาน จากหัวหน้า จากใครก็แล้วแต่ แต่ บางครั้งถ้าสังขารเราทำ ทำได้ขนาดไหน เราก็แค่นั้นก็พอค่ะ อย่าฝืนสังขารมากเกินไป คุณทำงานจนตายคาโต๊ะทำงาน เจ้านายเขาก็ให้ค่าทำศพคุณแค่แสนเดียว แล้วลูกๆ ลูกๆคุณอะ ภรรยาคุณอะ สามีคุณอะ เขาจะอยู่ยังไง มันไม่คุ้มหรอกค่ะ นะ กับค่าทำศพอะ เอาตรง ไม่จำเป็นต้องไปทุ่มเทขนาดนั้นอะ คือองค์กรเขาไม่มีคุณ เขาก็หาคนอื่นมาแทนคุณได้ไง ดังนั้นคุณต้องรักตัวเอง รักสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ภาระหน้าที่ในครอบครัว อ่ะ มันเป็นภาระที่คุณจะต้องทำ มันหนักหน่วงเหลือเกินน่ะ บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องแบกทุกงานและทำมันพร้อมกันในทีเดียวเนาะ อันไหนทำได้ก็ทำ อันไหนทำยังไม่ได้ก็ไว้วันหลังค่อยทำ เขาบอกว่าอย่าแบกงานกับตัวจนมากเกินไป บางครั้งปัญหาและความทุกข์ทั้งหลายแหละ เราก็เอากองไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆมองว่า อันไหนเร่งด่วนก็ทำอันนั้นก่อน อันไหนพอจะประวิงเวลา อันไหนพอจะใช้เวลาแก้ไขได้ก็ปล่อยมัน ค่อยๆทำ ถ้าคุณมีลูกมีหลานที่โตแล้วนะคะ ที่โตแล้ว คุณก็ต้องให้เขา ให้เขามีความรับผิดชอบบ้างนะคะ เลี้ยงเขาให้เขาแบบว่า ทำเป็นทุกอย่างอะเอาตัวรอดได้วันหนึ่งไม่มีคุณเขาอยู่ได้สบายๆอะค่ะไม่ใช่เลี้ยงเขาเป็นลูกแง่เลี้ยงเขาเป็นไข่ในหินวันหนึ่งไม่มีคุณเนี่ยเขาก็ฆ่าตัวตายพร้อมคุณอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเอออยู่สังคมโดนแต่คนกลั่นแกล้งเงี้ยไม่ได้คุณต้องเลี้ยงดูเขาคุณต้องแบ่งเบาภาระงาน เล่าชีวิตเล่าปัญหาของคุณให้ลูกคุณฟังบ้างถ้าลูกคุณโตแล้ว เขาจะได้รับรู้จะได้ช่วยคุณแก้ไขปัญหาจะได้ไม่ต้องแบกคนเดียว การงานอะถ้ามันโดนอัดโดนเจ้านงเจ้านายที่ทำงานอัด ก็อย่าทำตัวให้เก่งจนเกินไป เก่งเกินไปเนี่ยเขาไม่ได้มาชื่นชมคุณหรอกค่ะโอ้โหเก่งไอ้นี่ทำงานเก่งเปล่าไอ้นี่มันเก่งมันไส้ <laughs> อัดงานให้มันเยอะๆเสร็จแล้วก็เอาผลงานไปเหนื่อยเปล่า บางครั้งก็ไม่ต้องเก่งเกินหน้าเกินตาขนาดนั้นก็ได้ เก็บความเก่งน่ะเอาไว้ทำธุรกิจส่วนตัวเองจะดีกว่าไหม เหนื่อยเพื่อตัวเองกิจการของตัวเองดีกว่านะแม่บอกว่าทำกับคนอื่นทำแค่พอประมาณค่ะ อืมแต่ถ้าคุณเป็นผู้บริหารผู้ปกครองประเทศแล้วต้องทำเพื่อประชาชน อันนั้นน่ะจงทำให้หนัก <laughs> จงทำเพื่อทุกๆคนให้หนักๆถูกแล้ว แต่ถ้ามันไม่ใช่ ทำเพื่อเงินเดือน พอยังชีพ ก็ทำแบบรักษาสุขภาพตัวเองด้วย คนเราเลือกได้นะเลือกที่จะรักษาสุขภาพและหาเวลาพักผ่อนอย่าบอกว่าไม่มีเวลาพักผ่อนวางวางมันลงบ้างอย่าแบกมันทั้งหมดตลอดเวลา เพราะต่อให้คุณแบกมันสิบไม้เท้าตลอดเวลาคุณก็ไม่สามารถทำงานสิบอย่างในเวลาเดียวกันให้มันเสร็จได้ คุณก็ต้องทำทีละอย่างอยู่ดี เอออ่ายกเว้นทำกับข้าวค่ะคุณแม่บ้านนะเก่ง หุงข้าวไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยซักผ้าไปด้วยถูบ้านไปด้วยได้ <laughs> อย่างแม่หมอทุกวันเนี้ยโอ้ยบางทีแม่หมอก็ทำกับข้าวอ่ากวาดบ้านถูบ้านอย่างเงี้ย ทำได้ ทำได้ทำได้ อ่า คือคุณผู้หญิงอะเก่งเก่ง อันนี้เราต้องชื่นชมนะ สตรีนั้นเก่งแล้วก็แข็งแกร่ง นะ The Star มา Queen of Wands อืม The Magician อ๋อ เดือนแห่ง ปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณ จะจบสิ้นวิบากกรรมจบสิ้นความหนักหน่วงจบสิ้นคนที่กลั่นแกล้งคุณ จบสิ้นคนที่อิจฉาริษยาคุณมันเหมือนกับชีวิตคุณนะยิ่งคนอิจฉาคุณเท่าไหร่คุณยิ่ง คุณยิ่งได้ดิบได้ดีอ่ะ เคยเจอไหมมีนะมีคนที่ ยิ่งไปใส่ความเขายิ่งไปว่าไม่ดีกับเขาชีวิตเขายิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ คนละคุณอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะว่า ชะตาฟ้าลิขิตให้คุณมาเป็นแบบนั้นก็ได้มั้ง คุณจะมีเกณฑ์นะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เปลี่ยนงานใหม่ต่อให้เขาบีบคุณออกจากงาน ก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะคุณก็จะได้งานใหม่ที่ดีกว่างานเดิม สภาวะแวดล้อมก็ดีกว่าเดิม เอ่อและที่สำคัญคุณอาจจะได้ไปอยู่ในที่ที่แบบ อากาศก็ปลอดโปร่งคนรอบข้างก็ดีและจริงใจไม่เหมือนกับที่ในอยู่ในปัจจุบันก็เป็นได้นะ การงานอ่ะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยค่ะ ถ้าตกงานคุณก็ไม่ต้องห่วงคุณจะสามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวให้มันมีชื่อเสียงได้ สุขภาพถ้าใครที่โอ้โหอย่างที่บอกว่าทำงานเหนื่อยจนจะเป็นจะตายอยู่แล้วอะบางทีการตกงานของคุณอะ มันเหมือนกับ ทำให้คุณได้พักผ่อนก็ได้นะ แต่เวลาคุณตกงานใช่ว่าคุณต้องตกงานไปเลยคุณก็ทำอะไรในโลกโซเชียลทำธุรกิจส่วนตัวได้ไง ก็ยังจะสบายกว่าอีก แต่ไม่ว่าจะยังไงนะ ธุรกิจที่มันมีปัญหางานที่มันหนักหน่วงในเดือนนี้มันจะผ่อนคลายลงนะคะ คุณอาจจะสามารถแก้ปัญหาให้จบโครงการได้อาจจะได้งานใหม่ที่ดีขึ้น คนที่ทำร้ายคุณอิจฉาริษยาคุณทำอะไรกับคุณเขาจะได้รับผลกรรมของเขาแล้วเขาจะเลิกสนใจคุณ บางครั้งเนี่ยไอ้คนที่เขาทำอะไรคุณมากๆทำไม่ได้บ่อยๆเขาก็เบื่อหน่ายเหมือนกันนะ เหมือนกับถ้ามีคนด่าคุณน่ะแล้วคุณทำเป็นไม่สนใจเขาอะด่าๆไปเขาก็เบื่อของเขาเองแหละ เขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเหมือนผีบ้าด่าใครก็ไม่รู้ที่ที่ไม่ฟังเขาอะเออเขาก็อาจจะหยุดของเขาไปเองไง ดังนั้นเวลาใครว่าอะไรคุณคุณไม่จำเป็นต้องไปปะทะไม่จำเป็นต้องไปสนใจค่ะหมาเห่าอย่าเห่าตอบค่ะเหนื่อยเปล่านะคะถ้าหมากัดก็ตีมัน เอาไม้ฟาดมันจึ๊กมันก็หนีเอง อย่าอย่าอยู่เฉยๆแล้วให้มันกัดอ่ะ เข้าใจใช่ไหม บางครั้งโอเคแหละเป็นคนดีแต่ในความคนดีคุณต้องรู้จักฉลาดที่จะเอาตัวรอดได้ด้วยนะคะ อืมแต่ไม่เที่ยวไปทำร้ายใครก่อนแค่นั้นเอง มันระวังไอ้คนที่ประทุษร้ายคุณน่ะที่จะกลั่นแกล้งคุณให้ออกจากงานน่ะให้คุณสอบไม่ผ่านนะให้คุณอะไรก็แล้วแต่คุณไม่ต้องห่วงนะคุณ ชีวิตเป็นคนที่ มีความโชคดีอย่างมากมหัศจรรย์ใจ เออ จะตายจะตายก็รอด จะมีปัญหาอุปสรรคมากมายที่สุดแล้วมันจะมีปาฏิหาริย์ในชีวิตให้คุณรอดน่ะ ให้มีคนนั้นมาช่วยให้มีคนนี้มาหยิบยื่นคอยคนช่วยเหลือ ให้มีอะไรไม่รู้สิ่งดีๆเข้ามาแบบณวินาทีสุดท้ายเส้นยาแดงผ่าแปด รอดตลอด เดือนนี้ก็เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะหนักหน่วงอะไรมาก็แล้วแต่นะคะมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทำให้คุณค้นพบทางออกที่ดีกว่า ที่ดีกว่านะคนที่ทำร้ายคุณน่ะเขาจะ ดับของเขาไปเอง เขาจะดับจิตของเขาไปเองเขาจะเลิกสนใจคุณนะคะเพราะเขาทำอะไรคุณไม่ได้เขาก็เบื่อหน่าย ดังนั้นคุณแค่อยู่นิ่งๆเฉยๆทำตัวให้หลั่นล้านะคะไม่ต้องไปสนใจอะไร บางคนในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ออกจากงานถูกบีบออกจากงานก็แล้วแต่หรือว่าลาออกจากงานก็แล้วแต่มาทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองแต่ธุรกิจส่วนตัวของคุณจะเป็นงานที่มั่นคงนะคะงานที่ถ้าทำบนโลกโซเชียลบางคนอาจจะเป็นหมอดูบางคนอาจจะเป็นจิตแพทย์การแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ ทำเกี่ยวกับศาสนาทำเกี่ยวกับการศึกษาทำเกี่ยวกับอยู่ยารักษาขายของอะไรก็แล้วแต่ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะจะประสบความสำเร็จนะให้ลงมือทำได้เลย แทนที่คุณจะเอาเวลามานั่งครับคร่ำเครียด กับงานที่คนเขาอัดมาให้คุณคร่ำเครียดกับคนที่เขาคิดประทุษร้ายไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจก็แล้วแต่เสียเวลาชีวิตนะคะเวลามันไม่คอยท่าใครสู้เอาเวลานั้นอะมานั่งทำธุรกิจส่วนตัวของคุณอะ จะดีกว่าไหมเออเนอะ ทำตัวเองทำชีวิตตัวเองให้มันมีคุณค่าดีกว่าค่ะเพราะยังไงไอ้คนพวกเนี้ย มันก็ไม่ได้มาเลี้ยงดูคุณไงไม่เห็นต้องไปสนใจมันเลย เขาเกลียดคุณเขาก็เป็นทุกข์นั่นก็ปัญหาของเขานะคะเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาแต่ถ้าเขาคิดจะทำร้ายคุณกฎหมายค่ะใช้กฎหมายตำรวจฟ้องเลยคดีอาญาแพ่งไม่ต้องเอาอาญาอย่างเดียวทำร้ายคุณก็ให้มันเข้าคุกจบ ถ้ามันไม่เข้าคุกก็เสียค่าปรับ <laughs> ทำไมแม่หมอถึงได้โหดร้ายขนาดนี้เนาะคือจะบอกว่าไอ้ที่พูดมาแม่หมอผ่านมาหมดแล้วไง แม่หมอเอา เอาไอ้คนชื่อ คนคนที่เป็นมิจฉาชีพที่มาหลอกลวงแม่หมอน่ะ ไม่มีใครจับเขาได้เลยนะในรอบกี่ปีก็ไม่รู้เป็นมิจฉาชีพไปทั่วประเทศคือแต่เขาต้องมาติดคุกเพราะแม่หมออ่ะเพราะเขา เจตนาโกงเงินแม่หมอแค่สามหมื่นบาท แล้วเขาก็วันที่เขา วันที่เขาต้องจ่ายเงินแม่หมอเนี่ย เขาก็ ฝากพี่สาวแม่หมอมาบอกด้วยนะว่าแม่หมอเป็นคนที่ใจแข็งมาก คือยังไงก็อย่างนั้นอ่ะ ไม่จ่ายก็ติดคุกแค่นั้นนะฉันไม่สน คือแม่หมอก็อยากจะตอบกลับเขาว่า ใจแข็งยังดีกว่าคนไร้หัวใจเนาะถ้าคุณไปเจอคนไร้หัวใจก็ไม่ต้องไปคบหาไม่ต้องไปสนใจคนพวกนี้เขาก็ไม่ไม่มีหัวใจหัวใจอยู่แล้ว ไม่เมตตาใครอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจนะทำตัวเองให้มันมีความสุขดีกว่าเพราะเดือนนี้คุณจะมีความสุข เดือนนี้คุณจะค้นพบความสามารถของคุณเองเดือนนี้คุณจะค้นพบงาน งานที่มันเป็นตัวตนของคุณอะงานที่มันจะสร้างชื่อเสียงงานที่มันจะสร้างความสุขสบายงานที่มันจะมั่นคงให้กับคุณเด็บยิงยาวไปทั้งชีวิตได้อะ เดือนนี้คุณจะเจอเจออย่าเสียเวลากับคนเหล่านี้ นะคะ ไปทุ่มเทกับ ความสามารถส่วนตัวธุรกิจของตัวเองดีกว่า วันวันหนึ่งกับแป๊บๆเดี๋ยวก็ถึงเวลาหลับอีกละ แป๊บๆก็ตื่นมากินข้าวแล้วก็แป๊บๆก็หลับอีกเวลาผ่านไปไวจะตาย นะอย่าเอาเวลาที่มีค่าไปสนใจคนพวกนี้เรามาระวังสุขภาพนะคะอย่างที่บอกสุขภาพของคุณต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆนะ โรคกระดูกกระเดี่ยวก็ดีปวดข้อปวดเอ็นปวดหลังก็ดีกระพงกระเพาะก็ดีเนี่ยอืม Queen of Pentacles มา หกดาบเห็นไหมเป็นเดือนที่คุณจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงออกจากงานย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำกิน อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ย้ายแล้วมันดีขึ้น มันดีขึ้นเยอะด้วย The Chariot เห็นไหมจะมีการเดินทางมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงบางทีคุณอาจจะได้งานใหม่ที่จะต้องไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้หรือบางคนอาจจะ ย้ายออกจากที่ที่อยู่เพราะที่ที่คุณอยู่คุณอาจจะอยู่แล้วไม่ปลอดภัยเนี่ยอาจจะมีกลุ่มคนที่เขามีอำนาจแล้วจะประทุษร้ายคุณตลอดเวลา ถ้าหากว่าคุณ ไปเจอเจอศัตรู ศัตรูที่มันเป็นกลุ่มก้อนที่เขาพร้อมจะทำร้ายคุณได้แล้วกฎหมายเนี่ยมันกว่าจะปกป้องคุณมันช้าใช่ป่ะ หนีค่ะไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นย้ายออกมา ย้ายออกมาในที่ที่ปลอดภัยนะคะ แล้วคุณก็จะปลอดภัยนะ จะได้เริ่มชีวิตใหม่ด้วย อ่า สิบถ้วย โห เป็นเดือนที่จบวิบากกรรม จบความหนักหน่วงในชีวิตนะคะ เอ่อ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางได้เปลี่ยนแปลงงานใหม่ หรือถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็อาจจะเจอเจอคนที่จะมาแนะนำกิจการงานใหม่ให้คุณนะคะ หรือว่าคุณไป เจรจาติดต่อสื่อสาร เรื่องการงานกับใครเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้รับงานใหม่นะคะ เป็นงานที่ ที่เขาเห็นความสามารถของคุณนะคะ กิจการการงานที่คุณจะได้หรืองานที่คุณทำเองมันจะพ่วงหมดด้วยรายได้ที่ทำให้คุณได้อยู่อย่างสุขสบายนะก็ Queen of Pentacles นะเงินเยอะ สบายสบาย สิบเหรียญโอ้นะทั้ง Queen ทั้งสิบเหรียญจะเอาอะไรอีก เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้มรดกทรัพย์สิน มีเกณฑ์จะทำกิจการส่วนตัวเป็นระดับกงสีที่มั่นคง ถ้ากิจการของคุณไปไม่รอด คุณก็เปลี่ยนกิจการใหม่ค่ะ กิจการนั้นมันไม่ถูกโฉลกกับคุณใช่ไหมก็ไม่ต้องทำไปเริ่มกิจการใหม่ แล้วเข้าสู่โลกโซเชียลไลฟ์สดอย่างเงี้ยมันไม่ต้องใช้ทุนอะไรเยอะไง แต่กำไรเงินเนี่ยมันเห็นเห็นที่มันจะเข้ามาเรื่อยๆ ธุรกิจใดๆของคุณก็ตาม คุณอาจจะหันมาทำงานกับครอบครัวของคุณก็ได้ แล้วมันประสบความสำเร็จแบบชนิดที่ว่า คาดไม่ถึงอะไม่คาดคิดว่าเฮ้ยมันจะไปได้ดีได้ดีขนาดนั้น มันจะประสบความสำเร็จอย่างนั้น แต่ว่ามันจะสำเร็จนะ บางคนบางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบว่าเหน็ดเหนื่อยกับภาระครอบครัวแล้วรู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนได้ค่ะ ก่อนหน้านั้นอาจจะยื่นวีซ่าไม่ผ่าน เดือนนี้ผ่านแน่นอนกุมภาเนี่ยผ่านแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงเลย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนจะไปโซนยุโรปโซนเอเชียเกาหลีฮ่องกงแคนาดาออสเตรเลียได้หมดนะคะ ไปได้หมด ไปแล้วปลอดภัย ไปแล้วงานดี เงินดี เพื่อนร่วมงานดี เจ้านายดี ขออย่างเดียวอย่าอยู่ที่เดิม อย่าอยู่จุดเดิม เพราะมันไม่ปลอดภัย มันไม่เจริญก้าวหน้า มันไปต่อไม่ได้แล้วมันติดแงก มันต้องย้ายแล้วนะคะ ย้ายแล้วชีวิต หลั่นล้าเลยยิงยาวนะคะ The Death มา เด้งออกมาจบบ่วงกรรม ทุกข์ทรมานมายาวนานแล้วใช่ไหม The Death นี่ไม่น่ากลัวนะ The Death นี่ส่วนใหญ่คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับพวกกระดูกกระเดี่ยวอะ บางทีคุณทำงานหนักๆใช่ไหมปวดลงปวดหลัง ปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเส้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ระมัดระวังตรงนั้น แต่ส่วนใหญ่มักจะบ่งบอกว่า เฮ้ย วิบากกรรมคุณจบแล้วนะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เป็นตัวของตัวเองเสียทีนะคะ ไม่ต้องมาทำเพื่อใครแล้วมันไร้ค่า เสียเวลา อยู่ไม่ถูกที่ อยู่ไม่ถูกเวลา อยู่ไม่ถูกคน เสียเวลาไปตั้งค่อนชีวิต <coughs> ในที่สุดก็ค้นพบตัวเองแล้วว่าไม่เหมาะที่จะอยู่ตรงนี้ เออ ก็ไปในที่ที่คุณควรจะอยู่เหมาะกับคุณนะคะ To Love ความรักก็มา เจ็ดดาบ รักนี้ช่าง <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ The Tower มา สามถ้วย ยกเว้นความรักของคุณนะคะ คู่แท้ของคุณ เป็นคู่สามคนสามเรานะคะ งานดีเงินดี ยกเว้นความรัก เป็นสามคนสามเรา รักที่ ไม่ได้เปิดเผยนะรักที่ต้องอยู่อย่างทุกข์ระทมขมขื่นพูดง่ายๆว่าในพื้นดวงคุณเป็นคนที่ความรักเป็นรักคุด เป็นรักที่ยากจะสุขสมหวังเป็นรักที่ มีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นให้แก่กัน ไม่ว่าจากคนไหนๆก็ตามดังนั้นถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย มันไม่เหมาะที่คุณจะมีคู่เหมาะที่คุณจะอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ ทางศีลทางธรรมหรือว่าท่องโลกไป ต่างแดนไปทัวร์ตลอนทัวร์แล้วก็ทำงานของคุณไปเออบางคนอาจจะไปทำงานเกี่ยวกับ พวกตลอนทัวร์เปิด ถ่ายถ่ายรูปอะเออประเพณีวัฒนธรรมการกินของจังหวัดนี้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ถ่ายเป็น ยูทูป อะไรเงี้ยก็ได้นะคะก็ได้ก็ถูกโฉลกกับคุณนะ อืม เขาบอกว่า ความรักของคุณมีแต่คู่ทุกข์ระทมขมขื่นนะมีแต่คู่ที่จิกกัดกันมีแต่คู่ที่บั่นทอนความรู้สึกกันน่ะและที่สำคัญเวลาอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกันตลอดเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ได้สร้างความเจริญให้แก่กันอ่ะ มันเป็นคู่วิบากกรรมถ้ามันเป็นคู่วิบากกรรมคุณก็เลือกที่จะไม่เอาก็ได้ คู่ครองนะเดิมแม้จะเป็นคู่ทวินเฟรมเราเลือกที่จะไม่เอาก็ได้คู่ของคุณเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนแหละ เอ่อ แม้ว่าเดือนนี้คุณอาจจะจบสิ้นจากคนเก่าแล้วไปเจอเจอกับคนใหม่ แต่แม้ว่าจะเป็นคนใหม่ก็ตามมันก็ลักษณะ ไม่ได้แตกต่างจากคนเก่า พูดง่ายๆหนีเสือป่าจระเข้ หรือเป็นลักษณะหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันคู่คนเก่ายังไงคนใหม่ก็เป็นอย่างนั้นดังนั้น สำหรับแรนดอมเนี้ย ของคนลัคนาราศีพิจิก แม่หมอไม่แนะนำในเรื่องของคู่ครองนะคะปล่อยวางได้ก็ปล่อยถ้าคบเป็นแค่เพื่อนกัลยาณมิตรได้เมื่อไหร่ที่ครองคู่กันความทุกข์จะมาเยือนดังนั้นให้คุณไปโฟกัสในเรื่องของเอ่อการค้นพบความสามารถของตัวเองทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะเอ่อหรือว่าเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนั่นเหมาะกับคุณคุณไม่เหมาะที่จะอยู่ในที่ที่เกิดนะคะอยู่แล้วเคราะห์กรรมมันสูงก็โยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนถูกโฉลกกว่าคุณกับคุณมากกว่านะคะไปทางไกลๆเลยก็ยิ่งดีนะคะเดือนนี้จะสุขสมหวังในเรื่องของงานสุขสมหวังในเรื่องของเงินธุรกิจ บางคนอาจจะได้กลับมาอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวและได้ทำธุรกิจของครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ยกเว้นเรื่องของความรักและก็ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะความเครียดไมเกรน กระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะอืม นอกนั้นส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะดีถ้าเป็นแม่หมอแม่หมอก็จะโฟกัสอยู่ที่งานอยู่ที่เงินแล้วก็ อยากกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปนะคะให้มันมีความสุขอยู่กับครอบครัวคุณก็ได้นะคะจะมีความสุขกว่านะ อ่าไม่ต้องไปสนใจคนอิจฉาริษยาคนใส่ร้ายใส่ความคุณนะเขาจะได้รับ บทลงโทษในชีวิตของเขาเองนั่นก็คือเขาก็จะทุกข์เขาก็จะเครียด อะไรที่เขาทำกับคุณเขาก็จะได้อย่างนั้นตัวคุณเองจะหลุดพ้นนะ โอเคค่ะก็ตามหน้าไพ่นี้เนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ